สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับ อาร์ ที อาร์ ที นะเออ อาร์ ที ดีกว่ารุ่นนะ อาร์ ที หนึ่งห้านะครับนี่ เจ้าของบอกว่าไปทำงานนะครับไปทำงานกรุงเทพเปล่าไม่รู้นะ ก็บอกกลับมาอยากมาทำนานะครับพอดีเอาเครื่อง <coughs> ให้เลยวัยรุ่นเอาไปใช้นะครับไปแต่งแล้วเรียบร้อยหมดเลยข้างใน ไม่มีแรงจะไปเลยนะครับนี่ แล้วก็น็อตนะครับนี่ไปเจาะนะครับ ทะลุ ไปในเครื่องนะครับวันนี้มันมีลมออกนะครับ
โอ้ถึงว่า
มันมีลมออกทางนู้นแล้วก็ให้ดูให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกยางเนี่ยเปลี่ยนเป็นเป็นลูกยางถังอีกทีนะครับถังน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวภายในนะครับเดี๋ยวจะลื้อดูทั้งหมดเลยอันไหนไม่ดีเดี๋ยวคือทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ดูรูนี่นะครับนี่น็อตในรอเบอร์สิบเจ็ดเลย สองอันแต่ทำไงทีเนี่ย
เป็นสไตล์
อ่ะแล้วก็สปริงนะครับเนี่ยสปริงก็แข็งนะครับแข็งไม่รู้สปริงอะไรน่าจะเป็นลวดหลังมั้งเนี่ย เดาก่อนนะเนี่ย นี่ประมาณนี้
จะเปิดออกมานะโอ้โห
ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวลองตีฟังเสียงดูก่อนเป็นไง <coughs> เจ้าของเขาบอกว่ามันไม่มีกำลังควันไหลตลอดเวลาเลยนะครับใช้งานนะครับ <coughs> หมูหมุนหนักกันเลย เด้งไว้เด้งไว้
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ลองเสื้อไอ้รถลองเสื้อจะพัน เออ เครื่องเขาอย่างแรง แรงตรงไหนอ่ะ อ้าว โอ้โหเนี่ยให้โคกแคกโคกแคกไปหมดนะครับก่อนเดี๋ยวผมจะถอดทิ้งเลยนะครับไอ้ตัวนี้นะครับอันนี้ไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะ เขาบอกน็อตข้างล่างมันขาดนะครับน็อตไอ้แท่นตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวก็จะทำให้ใหม่แล้วก็จะทำเป็นลูกยางแทน ทำเป็นลูกยางเพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อกันตัวเนี้ยขาดนะครับน็อตตัวเนี้ยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็รื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยว เห็นลูกน้องบอกโอ้ลูกปืนขนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับลูกปืนนะครับ นี่นะสเต็ปลวดล็อกเดี๋ยวผมบอกไว้เลยนะครับนี่ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับสปริงนะครับเดี๋ยวใช้เป็นอ่าสเต็ปสองตัวนะครับ โอ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวใช้เป็นสเต็ปของผมเลยสองตัวนะครับ โอ้ปืนคอนเยอะนะครับนี่ นี่นะครับ อืม โอเคนะครับ โอ้ปอกลูกแหวนก็นี่นะครับดูนะครับ ขอเปลี่ยนไปเลยนะครับดูแล้วไม่น่าจะ work แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรื้อว่าหัวฉีดมาดูก่อนนะครับจะดูที่ว่าหัวฉีดเนี่ยเขาใส่หัวฉีดเป็นหัวฉีดแต่งหรือว่าหัวฉีดอะไรมาหรือเปล่านะเพราะว่า ควันมันเยอะนะครับปัญหานะครับ คือเราต้องมาแก้ตรงนี้ก่อนแล้วก็จะดูลูกปั๊มนะครับว่าลูกปั๊มเนี่ยเขา เขาเปลี่ยนมาหรือเปล่าเป็นแท้หรือเทียมอะไรยังไงไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวจะลองรื้อดูนะครับ แล้วเขาบอกว่า สปริงปั๊มเขาใส่สปริงปั๊มแต่งมานะครับ ถามว่ามันมีผลอะไรนะครับ สำหรับผมนะผมว่าไม่มีผลนะครับสปริงปั๊มแต่งนะครับไปเน้นที่กาวนานะครับสปริงกาวนาคือตัวนี้นะครับแล้วก็สปริงวาล์วจะดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับอ้าว ปิดเวลาแล้วไง ถอดลูกปืนดูก่อนได้ไหมเนี่ย เออ ก็ไม่ต้องถอดใส่ไปเลย ก็ตัวนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะถอดหัวฉีดเช็คอีกทีแล้วช่างโน้ตกับลูกปั๊ม แล้วก็ลูกสูบใหม่นะครับนี่แท้นะครับหนึ่งห้านะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวสปริงจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสปริงอ่าของผมสองตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม นะครับตอนนี้ก็รื้อลูกปั๊มออกมาแล้วนะครับ ก็ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มแท้นะครับแต่นะครับแหมมันซีดเหลือเกินนะครับลูกปั๊มนะครับ อ่ะนะครับก็ เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับนะครับปลายมันมันซีดนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกปั๊มแท้นะครับนี่ ลูกปั๊มอาร์เชื้อเพลิงนะครับ อาร์ ที ร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบ ดี ไอ นะครับนี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขาประกอบแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสรุปแล้วหัวฉีดนะครับหนึ่งหัวลูกปั๊มหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ มีลมออกไหม ไม่น่ามีออกไงแล้วบ้าง ก็อันนี้ก็ใช้เทปพันเกลียวพันแล้วครับแล้วขันน็อตเข้าไปอุดไว้นะครับเพราะว่ามันทะลุถึงข้างในเลยนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ มีท่อไอดีนะครับ <laughs> ท่อไอดีนะครับเพิ่มหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวอ่ะ ก็อาช่างลองติดฟังเสียงไปดิ เออแล้วก็น็อตฝัง สี่ตัวของเกลียวทองเหลืองนะครับตัวนี้ฝังเป็นเกลียวเดิมนะครับเนี่ยเบอร์สิบ อ่ะ เออออสพอไหมขนาดเนี้ย <laughs> จูนควันให้น้อยหน่อย จูนให้บางๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ล็อกหลุด เน่งไว้เน่งไว้ ได้ไหมอ่ะ อ่ะ มึงเร่งครั้งเร่งแรงเร่งแรงต่อเอาย้ายเครื่องมากระพือ เออ อ่ะจูนเข้าไปเลยจูนขวัญเข้าไป อ่ะ ออกไหม หมดเกลียวแล้วมั้งเฮ้ย โอ้ โน่น ยังไม่หมดเลยตอง มันจูนเลยขนาดนั้นน่ะ ปรับเข้าไป แปดสิบรอบหมุนไปเลย อีกอีก พอ เข้าไปอีก พอ ท้ายออกหน่อย ครึ่งรอบ เอาดูควันหน่อยนะเร่งนะ เร่งหน่อยเร่งหน่อย ลองเร่งดิดูควันหน่อยดิเยอะไหม หนืดไหมหนืดไหม ลองผ้าจับมาเลย อ่าดูต้องดูรอบรอบต่ำๆดูดิประมาณนี้แหละลองจับดิ เร่งสวนดิ นี่มีแค่นี้เองควันอ่ะพอไหม เฮ้ยจะเยอะกว่านี้หน่อย พอแล้วนะอ่ะอ่ะล็อกเลย เยอะไปไหม ไอ้ออกครึ่งรอบดิ หน่อย หน่อยหน่อย เอาไหม เอา เอาไหน ครึ่งรอบมือเบา พอพอ อ่ามา เย้ อ่ะพออะไรแล้ว
หายตั้งวาล์วเลยไว้ออกมาเป็น แปดสิบรอบเลย
เออ จากแล้วลองดูไอ้ขาถังแล้วไอ้รูรูที่มันมีลมออกหรือไหม รูบนอะ ไม่มีนะ อ่ะนะครับก็ถือว่านิ่มใช้ได้นะครับนี่ เอาพี่ดูดิเป็นไง เยี่ยมไหมอ่ะ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาไปลองดูนะครับตอนนี้จะจูนไว้บางๆเลยนะครับควันนะครับ พอดีไม่ค่อยชอบควันเท่าไหร่มั้งเนี่ยพี่ดู <laughs> ควันเยอะ อ่ะโอเคนะครับก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตัวนี้ดูดิแม่ ลองดูดิมันนิ่มสู้คนนี้ได้ไหม เฮ้ยมันเลยเขามีมาปะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้มา
อ๋อไม่มีนะ
ไม่ได้มาครับผม
อ่ะโอเค
มีแต่น็อตมาอย่างเดียว
มาเดี๋ยวมาดูเครื่องนี้บ้างนะครับ ดูดิมันนิ่มสู้เครื่องนู้นได้ไหมเดินเบาให้ขาดใจนะเฮ้ยไอ้ต้ามาเร่งหน่อยดิน้อง
น็อตไม่มีก็เหมือนน็อตน็อตมันคามาด้วย
มีไหมมีคาไหม
น็อตมาคามา
อ่ามีมาใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวดูให้ สปริงหลุด อ้าวแกะสปริงเลยน้อง ทำยังไงก็ได้อย่าให้หลุด มันไม่ยืดแต่ว่าสปริงอะ
ถ้าพี่จะซื้อซื้อของสมคิดของช่าง
มันหย่อนเกินไปป่ะ
ตาม
ไม่ใช่ของมันต้องในทาง
ใช่
ปรับสิปรับเข้ามา
ปรับปรับ
ปรับไปตึงๆหน่อย
ตึงไป
เออมันปรับไปตึงได้สปริงรุ่นเนี้ย
มือยืดออกเนี่ยกลัวมือยืดออกด้วยนะ
จะยืดทำไมอ่ะ
เออไปยืดทำไมอ่ะ โอ้เร่งไม่ได้เลยไอ้แรกอะ
เอาเอาไม่เป็นไรปรับเข้าไป
ตึงจัด
ปรับไอ้ตรงนี้ไว้ได้แถวนี้
ไอ้แรกนี่ใส่ในนี่ยังไม่ได้เลย
ปรับแล้วก็งอพับหัวไปเลยข้างบนอ่ะ อ่ะหนีบหัวเลยหนีบหัวไว้ มันเกี่ยวกับอะไรไว้วะเนี่ย ฮะ ห่วงอะไรอ่ะกูเห็นมันเกาะอะไรห่วงอ่ะ
ห่วงเนี่ย
มันอยู่
เนี่ยห่วงเนี่ย
อ่ะนะครับ อ่ะลองดิ กูเสียวหลุดมือว่ะ แหม่อีกเครื่องนี้ก็ไม่ยอมแพ้กันเฮ้ย อ่าเป็นไงขนาดรุ่นนี้นะครับนี่ บอกว่าทำให้เบาเนี่ยยังง่ายกว่าทำให้นิ่ง <laughs> ให้เบาได้นะครับนี่ เป็นไง เบาพอไหมช่างต๋อง อ่า อ่าอันนี้ก็หมุนแล้วน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ โอ้ย ไปใส่ใส่มาร์กลูก balance ผิดปะเนี่ย เอาผ้าจับไปช่าง เอาเอา มีผ้าป่ะ ลองดูกำลังไหม อ่านี่รุ่นเธอก็บอกด้านข้างนะครับเนี่ย เอาเหยียบไว้เหยียบไว้ มาแล้วขวัญนะครับมาแล้วนะครับเนี่ย เหม็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เออก็ยังสู้ดีนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ เอา ไปเดี๋ยวไปอยู่ก็จะของสามวันดีสี่วันไข้ <laughs> วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ